นักเรียนทำความเคารพสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครู จะพานักเรียนเรียนรายวิชาเรื่องวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ เรื่องการสืบพันธุ์ของพืชนะครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนบทเรียนกันก่อน สิ่งที่เราเรียนไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ โดยคุณครูมีภาพมาให้นักเรียนสังเกตและตอบคำถาม ภาพที่หนึ่งคือภาพอะไรลูก
ดอกบัว
ดอกบัว ดอกบัวเนี่ยกลีบดอกเขาสีอะไรลูก
ชมพู
สีชมพู เกสรสีอะไรครับ
เหลือง
สีเหลือง ดอกต่อมาคือดอกอะไรครับ
ดอกมะละกอ
ดอกมะละกอ ดอกมะละกอสีอะไรลูก
ขาว
สีขาว เกสรสีอะไร
เหลือง
เคยเห็นดอกมะละกอไหมลูก มีใครเคยเห็นไหม
ไม่
เคย ภูผาเคยเห็นนะครับ ต่อไปดอกที่สามคือดอกอะไรลูก
ดอกชบา
ดอกชบา ดอกชบามีสีอะไรครับ
แด
สีแดง
ง
เกสรสีอะไร
เหลือง
สีเหลือง มีใครเคยเห็นดอกชบาไหม
เคย
ทุกคนเคยเห็นดอกชบา ต่อมา ดอกที่สี่คือดอกอะไรครับ
ดอกมะเขือเทศ
ดอกมะเขือเทศ ดอกมะเขือเทศเขามีสีอะไร
เหลือง
สีเหลือง เกสรสีอะไรครับ
เหลือง
สีเหลือง ใครเคยเห็นดอกมะเขือเทศบ้าง
เค
เคยมีทั่วไปเลย
ย
ต่อมาดอกที่ห้าครับ ดอกที่ห้าคือดอกอะไรครับ
กุหลาบ
ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีอะไรครับสีชมพู
ชมพู กับขาว
ต่อมาดอกที่หกคือดอกอะไรครับ
ตะวัน ดอกทานตะวัน
ทาน ตะวัน เกสรก็สีอะไร
สีน้ำตา
สีน้ำตาลมีผึ้งมาตอมด้วยนะครับ
ล
อันนี้ก็คือลักษณะของพืชดอกที่หนูกล่าวมานั่นเอง หลังจากนั้นครูมีคำถามมาถามนักเรียน คำถามที่หนึ่งถามว่า ดอกมีความสำคัญอย่างไรต่อการสืบพันธุ์ของพืช ใครจะเป็นคนตอบครู ยกมือ โอเค เติ้ล ปรบมือให้เติ้ลหน่อย เติ้ลเป็นคนตอบ ปรบมือหน่อย โอเค เติ้ลตอบ ดอกเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร
ดอกมีสีมีกลิ่น และน้ำหวาน
ดอก มีอะไรคะ มีสี มีกลิ่น และน้ำหวานมาดูเฉลยที่ต้นตอบมาถูกไหม เฉลย ดอกมีสี มีกลิ่น แล้วก็มีน้ำหวาน ช่วยดึงดูดแมลงมาช่วยในการผสมเกสร สิ่งที่เติ้ลตอบมาก็ถูกครึ่งหนึ่งปรบมือให้เติ้ลหน่อย เก่งมาก ปรบมือ ต่อไปคำถามที่สองลูก คำถามที่สองถามว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกเนี่ยเป็นอย่างไร วัฏจักรชีวิตของพืชดอกเป็นอย่างไรใครจะเป็นคนตอบยกมือ ใครจะเป็นคนตอบ
ผู้พาย
ภูผาตอบครูหน่อยวัฏจักรของพืชดอกเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ดอกมีการสืบพันธุ์ เมล็ดเปลี่ยนแปลงไปเป็น ผล ต้นอ่อนเจริญเติบโต ต้นถั่ว เจริญเติบโต เต็มวัย ต้นถั่วเจริญเติบโต จน เมล็ดดอก
มาดูเฉลยว่าสิ่งที่ภูผาตอบถูกไหมนะครับ เฉลยเขาบอกว่าพืชดอกเนี่ยเมื่อเจริญเติบโตมาเป็นดอกนะครับ ดอกก็จะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็นผลนะครับ ภายในผลนั้นนะครับ ก็จะมีเมล็ดนะครับ เมื่อเรานำเมล็ดนั้นไปปลูกเมล็ดก็จะเกิดการงอกกลายเป็นต้นอ่อนนะครับ กลายเป็นต้นอ่อนอยู่ในเมล็ดนะครับเมล็ดก็จะเจริญเติบโตไปเป็นต้นพืชต้นใหม่ ต้นพืชต้นใหม่เนี่ยก็เจริญเติบโตออกดอกแล้วก็สืบพันธุ์มาเป็นผลกลายเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกหมุนเวียนกันไปเป็นแบบนี้โอเคไหมลูกสิ่งที่ภูผาตอบมาก็ถูกครึ่งนึงอ่ะปรบมือให้ภูผาหน่อย ยังตอบไม่ถูกหมด ต่อมา ก่อนอื่นนะครับครูมีใบงานให้ทำจะพาเด็กๆไปสำรวจและค้นหานะครับก็คือ
ทำทำไม
ศึกษาวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะครับโดยบันทึกในใบงาน3แผ่นที่ครูแจกให้
ด้านหลังหนูมีเหมือนกัน
3 แผ่นใช่ที่เป็นรูป
ด้านหลังทำไม
ทำครับทำเลย
มีแต่ไม่มีด้านหลังเลยอ่ะ
นี่ไงไม่มีด้านหลัง
ไม่มีด้านหลัง
นี่อันนี้ไม่เอาให้ทำอันนี้ให้หนูทำอันนี้ใบงานที่ครูแจกให้3แผ่น ทำเลย
อันนี้ต้องทำ
อันนี้อย่าเพิ่งทำ นะครับให้ทำใบงาน3แผ่นโดยเป็นสมุดเล่มเล็ก ก่อนที่จะทำมาฟังคำอธิบายก่อนให้หนูเขียนนะครับเขียนส่วนประกอบวัฏจักรของพืชดอกเติมลงในช่องว่างตามภาพนะครับ
สี อ่ะ
ใช่ครับ ก็คือวัฏจักรของพืชดอกเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไร
เมล็ด
จากเมล็ดจากเมล็ดเนี่ยงอกมาเป็นเมล็ดงอก
ต้นอ่อน
เมล็ดงอกแล้วก็มาเป็นต้นอ่อนต้นอ่อนก็จะเป็นต้นกล้าต้นกล้าก็จะกลายเป็นต้นตัวเต็มวัยแล้วก็กลายเป็นดอกแล้วก็กลายเป็นผลนะครับให้หนูเติมแล้วก็ระบายสีให้เรียบร้อยโอเคไหมลูก
ต้นกล้า ต้นเต็มใบ เมล็ด
เอาทำ อันนี้ก่อนลูก3แผ่นนี้ก่อน อันนี้ก็ตอบด้วย
ต้นอ่อน
ตอบแล้วก็ระบายสี ระบายสีเด็กๆมีสีไหมลูก
มี
เอาสีขึ้นมาระบายด้วย
ต้นกล้า
ตอบเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วระบายสีไหม
ระบายสีด้วยครับ เดี๋ยวครูเอาสีมาให้
ต้นโต
ครูมีสีให้ ระบายสี
ค่ะ
ใครที่จะระบายสีหยิบสีได้เลยลูก หยิบสีมาระบายเลย
รวง
โอเค ไม่ระบายแต่อันนี้ก็พอ ใช่ เริ่มระบายสีเลยครับ
ผล
ระบายอัน
ข้างล่างไม่ต้องระบายครับ ระบายแต่ข้างบน
โอเค ระบายสี
ระบายสีเลยครับ ระบายสีสวยๆภูผากระดาษหนูปิวแล้วลูก ทำไมหนูไม่เขียน หนูเขียนนี้ด้วยลูก มันเริ่มต้นจากอะไร
เมล็ด
เมล็ด เขียนคำว่าเมล็ดลงไป เป๊กเขียนหรือยังครับ ไหน หนูเขียนก่อน เขียน เริ่มต้นจากอะไร นี่หนูก็เขียนเลย ลูกศรไม่ต้องระบายก็ได้ครับ สามารถหยิบสีได้เลยข้างหน้าได้เลยนะลูก ถ้าใครไม่มีสี
เป็น
ทำไมหนูไม่นั่งโต๊ะล่ะลูก เป๊กเขียนเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
ลูกศรไม่ต้องระบายก็ได้นะลูก โอเค
เขียน
หลังจากที่ระบายเสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะพาทำอีกแผ่นหนึ่ง
แผ่นไหนแผ่นนี้
ใช่แผ่นนี้ อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนแล้วก็ระบายแผ่นนี้ระบายอีกสองแผ่นที่เหลือ นี่สองแผ่นนี้
ระบายอะไร
ระบายปกมัน อันนี้คือสมุดเล่มเล็กครูให้หนูทำสมุดเล่มเล็ก ระบายปกเลยนี่
อ๋อที่อยู่ในนั้นเหรอครูที่เขียนไว้
ทำ
ระบายสี อันนี้ลาก ระบายมันก็สี
ใกล้ๆเขียนเสร็จหรือยังครับ
แล้ว เสียงพูดเสียงทาง
เอามานี่ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปส่งสิลูกยังไม่เสร็จอีกเล่มหนึ่ง ยังไม่เสร็จนะลูกนี่ ทำอันนี้ด้วยมา นั่ง ระบายอันนี้ต่อลูก ระบายอันนี้ต่อแล้วก็เขียนนี่หนูเขียนหรือยัง
นี่หมูผาเอาไปส่ง
อย่าเพิ่งเขียนเขียนเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังแล้วเอาสีมาระบายก่อน เอายางลบไปลบออกภูผา เอายางลบไปลบออกยืมยางลบเพื่อนไปลบออก เอาสีไประบายภูผามาเอาสีไประบายลูก หยิบเอาไปเลยเอาไปสัก 3-4 แท่ง
เอาไปสักฝั่งหนึ่ง
สวยมากเลย เปิ้ลระบายสวย ดีดาก็สวย เนยก็สวย เนยก็ระบายสวย เป๊กเริ่มระบายหรือยัง
สวยเลยเอา สีเหลือง สองสีส้ม เสร็จแล้วไประบายด้านล่าง ไม่มันลงสี
กูมีโลกสีลุงแล้วนี่
สวยมาก ต้นไม้สีอะไร ต้นไม้สีอะไรลูก
น่าเธอระบายด้านล่าง
สีม่วง
สีม่วง ต้นไม้ภูผาสีม่วง ด้านล่างไม่ต้องระบายลูก ไประบายแผ่นต่อไปเลย
ด้านล่างไม่ต้องระบาย
ใช่ครับ ระบายแผ่นต่อไปเลย
ระบายแผ่น
จะไม่ระบายแผ่นนี้
ระบายด้านล่าง
ก่อนที่ระบาย มันมีคำถามให้หนูเขียนตอบนะครับ
ยอด
เปิดไปเขียนคำถามก่อน
สีแดงมาเลย
เปิดไปที่เป็นคำถามที่ครูจะให้เขียนตอบ เขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่าพืชดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจะงอกเป็นอะไรครับ
เป็นมาแล้ว แดง
พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วงอกเป็นอะไร ต้องเติมคำว่าอะไร เป็น
ผล
ผล เติมคำว่าผลลงไป เขียนตัวว่าผลลงไป ผล
คนละลูก
ต่อมาภายในผลนะลูก เขาบอกว่าดอกเนี่ยจะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลง ไปเป็นอะไร พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะออกเป็น
ดาว
แล้วก็สืบพันธุ์กลายไปเป็น ผล เขียนผล อันนี้เขียนผล อันที่สองผล ต่อมา แล้วภายในผลมีอะไร
มีเมล็ด
มีเมล็ด เขียนเมล็ด ตอนนั้นเมล็ดก็จะงอกเป็นต้น
ต้นอ่อน
เขียนต้นอ่อน เขียนลงมาเลยลูก ต้นอ่อน โอเค เสร็จแล้วก็ระบายสีเลยลูก
อันสุดท้ายอันนี้นะ
เอาตกจ่อยลูกสาว
พืชดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว
ระบายสีเลย
อันนี้
เสร็จแล้วบอก
ออกมาเป็นต้นอ่อน
โอเค ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเบอร์
ดอกจะมีการสืบพันธุ์
ทุกคนเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแปลงกลายเป็น
เสร็จหมดหรือยัง
การเปลี่ยนแปลง
เสร็จแล้วต่อมา แล้วใครต่อไปเลยลูกมา
คุณครูหนู
เสร็จหมดแล้วใช่ไหมโอเค
ยังไม่เสร็จ
โอเค เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ยัง
ยังไม่เสร็จเหลือ2คนใช่ไหมลูก เหลือ2คนใกล้เสร็จยัง
ยัง
ยัง
เหลือ3คน
เหลือ3คน2คนนี้เสร็จแล้ว โอเค เก็บไว้2คนนี้เสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จสีดำไปไหนอ่ะหยิบเอาเองดิ
ภูผากับเนยเสร็จแล้ว ภูผากับเนยเสร็จแล้ว
ไม่อยู่ก็ได้ไม่เอาให้
เติ้ลใกล้เติ้ลเสร็จแล้วเติ้ลเสร็จแล้ว โอเคเติ้ลเสร็จแล้วนิดาใกล้เสร็จยังคะ ใกล้แล้วเป๊กใกล้ยัง เป๊กเหลืออีกรูปเดียวก็เสร็จแล้วโอเค นิดาอีกรูปเดียวเลยระบายสีจะเสร็จแล้วลูก อันนี้ก็เสร็จแล้วนะโอเค เสร็จแล้วโอเคเก็บไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วสมุดเล่มเล็กหนูเสร็จแล้วเอาไว้ข้างล่างโอเค ต่อมาเป๊กใกล้เสร็จยังลูก เสร็จยังคะ โอเคเสร็จแล้วเก็บเลย มาเรียนต่อ สิ่งที่ครูให้สำรวจไปนะลูกเขาบอกว่าอะไรหนูได้ตอบหรือยังตอบถูกไหม
ตอบแล้ว
เป็นเมล็ด
เมล็ด
จากเมล็ดเป็น
ต้นอ่อน
เมล็ดงอกจากเมล็ดงอกกลายเป็นต้นอ่อนต้นอ่อนมาเป็นต้นกล้าต้นกล้ามาเป็นต้นตัวเต็ม
อ่อน กล้า ต้นไม้
ใบแล้วกลายเป็นดอกดอกมีการสืบพันธุ์ก็จะกลายมาเป็นผลภายในผลเขามี
ดอก ผล เมล็ด
เก่งมาก ต่อมา อธิบายและสรุปนะครับนักเรียนแต่ละคนร่วมกันอภิปรายโดยการตอบคำถามดังต่อไปนี้คำถามที่หนึ่ง คำถามที่หนึ่งถามว่า พืชดอกมีลักษณะสำคัญอย่างไร ผู้ผาไปนั่งที่โลกพืชดอกมีลักษณะสำคัญอย่างไรใครจะเป็นคนตอบยกมื เนยตอบ เนยตอบให้ครูฟังหน่อยพืชดอกเนี่ยเขามีลักษณะสำคัญอย่างไรครับ
พืชดอกเป็นพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วมีดอกปรากฏให้เห็น
พืชดอกเนยตอบว่าพืชดอกเนี่ยเป็นพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วเขาจะปรากฏดอกให้เห็น เฉลย เนยตอบถูกพืชดอกเป็นพืชที่เจริญเติบโตเต็มที่และปรากฏให้เห็นเก่งมากทุกคนปรบมือให้เนยหน่อยใครไม่ปรบมือเดี๋ยวจะไม่ให้กินขนมปรบมือให้เนยหน่อย เก่งมากภูผานั่งที่ภูผานั่งที่ลูกคำถามที่สองเขาบอกว่าส่วนประกอบของพืชดอกเนี่ยที่ใช้ในการสืบพันธุ์คืออะไรใครจะเป็นคนตอบยกมือ
เป๊ะ
ใครจะเป็นคนตอบ โอ้เป๊กจะเป็นคนตอบ พืชดอกมี
เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย
เกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียทุกคนว่าเป๊กตอบถูกไหม
ถูก
ถูกไปดูเฉลยถูกไม่ถูก
ถู
ถูก
ก
คือเกสรเพศผู้กับเกสรเพศ
เมีย
เมียเพราะเกสรเพศเมียอันนี้คือรูปของเกสรเพศเมียนะลูก
น่องไก่
ข้างบนนี้เขามันจะคล้ายๆอะไรคะ
น่องไก่
มันคล้ายน่องไก่
ไอ้ก็
น่องไก่ที่เป็นขนมกรอบๆข้างบนเนี้ยเขาไอที่เป็นตุ้มๆเนี่ยเขาเรียกว่ายอดเกสรเพศเมียไอเป็นแท่งเนี่ยเขาเรียกว่าก้านเกสรเพศเมีย ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ารังไข่นะครับอันนี้คือเกสรเพศผู้
ข้าวโพด
อันนี้เขาเรียกว่าอับเรโน อันนี้เขาเรียกว่าก้านชูอับเรโน
กวนคือไข่
ต่อไป คำถามที่3ลูกคำถามที่3เขาถามว่า
มันเป็นเจ
ดอกผลและเมล็ดเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ใครจะเป็นคนตอบครับ นิดาตอบนิดายกมือนิดาตอบให้ครูฟังหน่อยดอกกับผลกับมัน
ที่ได้รับการ
โอเค นิดาตอบมาแล้ว นิดาก็ตอบเกือบถูกแต่ไม่ถูก ต่อมาเขาบอกว่าเฉลยเขาบอกว่าดอกที่ได้รับการอะไรคะปฏิสนธินะคะจะกลายมาเป็นผลซึ่งภายในผลเนี่ยเขามีอะไรลูก
มีเมล็ด
มีเมล็ดปฏิสนธิคืออะไรปฏิสนธิก็คือการผสม
พันธุ์
เติมเก่งมากเลยลูก ต่อไป อันที่สี่มีคำถามเขาถามว่าเมล็ดมีความสำคัญกับพืชดอกอย่างไรใครจะเป็นคนตอบ นิดาฟังก่อนลูก ใครจะเป็นคนตอบลูก เนยตอบเนยตอบสิ
เมล็ดสามารถงอกเจริญเติบโตต้นใหม่ได้เมื่อมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม
มันเนยตอบว่าเมล็ดเนี่ยเขาสามารถเจริญเติบ โตได้เมื่อมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เฉลยถูกไหมคะ
ถูก
เก่งมากปรบมือให้เนยหน่อยเนยตอบถูกสองคำถามแล้ว เขาบอกว่าเมล็ดเนี่ยสามารถงอกและเจริญเติบโตไปเป็นพืชได้ต้นใหม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนั่นเอง อ่ะ
เริ่มยัง
อ้าววันนี้ครูจะพาหนูมาเล่นเกมนะคะ ก่อนฟังกติกาการเล่นเกมมีอยู่ว่านะคะลูก ก็คือครูมีแผ่นส่วนประกอบของดอกมาให้นะคะให้แล้วก็มีบัตรคำมา ให้นักเรียนนะครับ แบ่งกลุ่มเป็น2กลุ่ม แล้วก็มา
นี่หนูได้สาม
เอาบัตรคำมาเติมในพืชดอกตามที่เลเบลมาดู
ไหน
กติกาครูจะมีเพลงมาให้นะคะครูจะเปิดเพลง หลังจากเพลงสตาร์ทเพลงปุ๊บ เมื่อไหร่ได้ยินเสียงเพลงคุณหนูสามารถเอา บัตรคำนั้นติดใส่ แผ่นภาพได้เลยถ้าเพลงหยุดหนูก็ต้องหยุดติดด้วยนะลูก
ตอนที่
โอเคไหมครับ
โอเค
พร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งสองสามไป ไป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 เร็ว เร็วเร็วเร็วหยุด อย่าเพิ่งติดหยุดก่อน <laughs> ถึงไหนแล้ว ถูกไม่ถูก ถูกไหมนะ ไปกันต่อลูก
นี่น้อง
เสร็จแล้ว เสร็จไปแล้วหนึ่งกลุ่ม โอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว กลุ่มนี้มาอธิบายให้ครูฟังกลุ่มแรก
เอาไปเลยไปเลยอธิบายเลย
กลุ่มแรกนะคะ อธิบาย
ถือกี่คนคะ
ยืน ถือสองคนก็ได้ เพราะหนูมีสามคน ใครจะเป็นคนอธิบายลูก
หนู
สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูจะมาอธิบายเรื่องอะไรคะ
เรื่อง
ส่วน
ส่วนประกอบ
ประกอบ
ของดอก
ต่อไป อธิบายไปเลยลูก อันนี้คือ
อันนี้คือ
กีบ
กลีบเลี้ยง
โอเค
รังไข่ ออวู เกสรเพศผู้
เกสรเพศ
เกสรเพศเมีย
โอเค
กลีบดอก
โอเค เก่งมาก ปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งหน่อย ต่อมากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองลูกมา กลุ่มที่สองมาเลย
อธิบายแล้ว
กลุ่มที่สองมาอธิบายให้ครูฟัง กลุ่มที่หนึ่งตอบถูกหมดเลย กลุ่มที่สองเอาขึ้นมา กลุ่มที่สองมานั่งที่เลย กลุ่มหนึ่งนั่งที่ก่อนกลุ่มที่สองมาอธิบายให้ครูฟัง เอาตีดีๆสิลูก ตีให้มันตรงมันนี่ตัวลูก สวัส ดีค่ะก่อนค่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
หนูจะมาทำอะไรคะ
วันนี้หนูจะมา
อธิบาย
อธิบายส่วนประกอบของดอกครบถ้วน
โอเค เริ่มต้นจากอะไรลูก อธิบายเลย
เกสรเพศเมีย
เออไหนเกสรเพศเมียชี้ด้วย เออ เกสรเพศเมีย ต่อไป
กลีบดอก
โอเค ต่อไป
กลีบเลี้ยง
ต่อไปค่ะ
เกสรเพศผู้
ต่อไปค่ะ
ออวุล
ต่อไปค่ะ
รังไข่
เก่งมาก อันนี้ทีมที่สองก็ตอบถูกหมดเลย เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย